สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสองจุดสี่สี่ จุด บวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าเจ็ด จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกหมื่นสามพัน ล้านเศษๆเท่านั้น โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็ยังคงเป็นการแกว่งพักตัวอยู่ในกรอบแคบๆตลอดทั้งวัน แล้วก็มีทั้งบวกแล้วก็มีทั้งลบสลับกันก่อนที่ช่วงท้ายตลาดนั้นดัชนีจะ ขึ้นมาปิดบวกได้เล็กน้อย โดยตลาดนั้นก็ยังคงแกว่งซึมไร้ปัจจัยหนุนใหม่ๆ แล้วก็ยังมีความผันผวนมาจากการทยอยรายงานงบไตรมาสสามปีหกสี่ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วงท้ายๆแล้ว ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการกระจายตัวทั้งบวกแล้วก็ลบสลับกัน ซึ่งนักลงทุนนั้นก็กลับมากังวลในเรื่องที่เฟดนั้นอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ หลังจากที่เมื่อวานนี้สหรัฐนั้นมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อ ของเดือนตุลาคมก็ปรากฏว่าออกมาสูงสุดในรอบกว่า สามสิบ ปี โดยทางด้านหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็มีทางด้านของ เอส วี ไอ วันนี้ขึ้นไปชนซีลิ่งบวกไป ยี่สิบเก้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการรายงานงบไตรมาสสามปีหกสี่ก็โตแรงถึงกว่า หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็แรงหนุนมาจากชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของอุปกรณ์สื่อสาร ห้าจี แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของยานยนต์ที่เติบโตได้แรง ทางด้านของ COM7 บวกขึ้นมา ห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่างบไตรมาสสามปีหกสี่นั้นจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น แล้วก็ไตรมาสสี่ปีหกสี่ก็จะโตอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ SYNEX บวกขึ้นมา สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่งบไตรมาสสามปีหกสี่นั้นประกาศออกมาโต สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็ได้แรงหนุนมาจากยอดขายสมาร์ทโฟน ส่วนไตรมาสสี่ปีหกสี่ก็คาดว่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องเช่นกัน ทางด้านของ CCET บวกขึ้นมา เก้าจุด เก้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่อันรายงานยอดขาย สิบ เดือนปีนี้เติบโตถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ อาร์ เอส วันนี้บวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการรายงานงบไตรมาส สาม ปี หกสี่ ก็ขาดทุนไปเล็กน้อย แต่ก็คาดว่าไตรมาส สี่ ปี หกสี่ นี้จะฟื้นตัวขึ้น จากการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ทางด้านของ เอส เอ็น ซี บวกขึ้นมา ห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานงบไตรมาส สาม ปี หกสี่ โต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็คาดว่าไตรมาส สี่ ก็ยังจะดีต่อจากการเป็นช่วงของ High Season ทางด้านของ Sky บวกขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่มีการร่วมมือกับบริษัท SenseTime และ บริษัทหัวเว่ย ก็ จะเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมมาใหม่ๆ ทางด้านของ จี บี เอ็กซ์ วันนี้บวกขึ้นมา สี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานงบไตรมาส สาม ปี หกสี่ เติบโตแรงถึง สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ Ichi วันนี้บวกขึ้นมา สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่มีการรายงานงบไตรมาส สาม ปี หกสี่ ก็โตได้ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าลดลงไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ว่าคาดว่าไตรมาส สี่ ปี หกสี่ นี้จะโตได้ year on year ก็หนุนมาจากฐานต่ำในปีก่อนหน้า ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงในวันนี้ ก็ยังคงเป็นหุ้นในกลุ่มเดินเรือ นำโดยทางด้านของ พี เอส แอล ติดลบไป หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่างบไตรมาส สาม ปี หกสี่ ที่ประกาศออกมาจะพลิกมามีกำไรได้ แต่ก็คาดว่าไตรมาส สี่ ปี หกสี่ จะชะลอตัวลง Q on Q ก็มาจากค่าระวางเรือที่มีการอ่อนตัวกันลงมา แล้วก็นอกจากนี้ทางด้านของตัว พี เอส แอล นั้นก็ยังมีโอกาสที่จะหลุดจากการคำนวณ เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็เซ็ตร้อยในรอบของครึ่งปีแรกของปี หกห้า ส่วนทางด้านของ ที ที เอ ก็ปรับลงตามไปด้วยติดลบไปอีก สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของอามานะวันนี้ติดลบไป สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่รายงานงบไตรมาส สาม ปี หกสี่ นี้ลดลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็มาจาก ค่าใช้จ่ายที่สูงเพิ่มมากขึ้น ทางด้านของ เอ็น แคป วันนี้ติดลบไปอีก สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการปรับตัวลงหลังจากที่เมื่อวานนี้ ปิดบวกขึ้นไปแรง ก็เลยทำให้เกิดแรงขายทำกำไรกันออกมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ